โรงเรียนบ้านตูม นพค สิบห้า กรปกลางอุปถัมภ์ ภายใต้การบริหารงานของนายสิทธิวัฒน์ ธนบูรณ์พิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตูม นพค สิบห้า กรปกลางอุปถัมภ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบสอง คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน โรงเรียนบ้านตูม นพค สิบห้า กรปกลางอุปถัมภ์ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกำหนดเป้าหมายและใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา โดยมีแผนนิเทศภายในสถานศึกษา จัดประชุมครู บุคลากร และผู้ปกครองนักเรียน รวมทั้งจัดชั้นเรียนและมอบหมายงานที่ชัดเจน นอกจากนี้ได้วิเคราะห์ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต เพื่อนำไปใช้พัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีเป้าหมายการพัฒนาเพิ่มขึ้นร้อยละ สาม จากฐานเดิมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกำหนดแนวทางในการพัฒนาที่ชัดเจน มีการสรุปรายงานผลการจัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ ที่ได้ดำเนินการเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสรุปจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา สะท้อนให้เห็นภาพความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านตูม นพค สิบห้า กรปกลางอุปถัมภ์ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณในการสร้างอาคารเรียน สามหนึ่งแปด ล ทับ ห้าห้า ก จำนวน ยี่สิบสี่ ล้านบาท เพื่อให้มีห้องเรียนที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการ สุขาดีมีความสุข เพื่อปรับปรุงสุขาให้สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และมีความสวยงามพร้อมใช้ จัดซื้อเครื่องเล่นสนาม และปรับปรุงสนามเด็กเล่น ให้มีความแข็งแรงปลอดภัย เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายและจิตใจของผู้เรียน จัดห้องเรียนพึงประสงค์ ให้มีความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ และสร้างบรรยากาศชั้นเรียนให้มีความสวยงาม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยมีการนิเทศติดตามและประเมินห้องเรียนทุกระดับชั้น โรงเรียนมีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์และบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำตารางสอน งานธุรการประจำชั้นเรียน รวมทั้งจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ พร้อมสื่อการสอน แจ้งผลการเรียนต่อผู้ปกครอง และส่งต่อข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ได้ดำเนินการตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี เพื่อสนับสนุนปัจจัยพื้นฐานในการเรียนรู้ของผู้เรียน และสร้างโอกาสด้านการศึกษา รวมทั้งการให้บริการอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมอย่างทั่วถึง และกำหนดเป้าหมายให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ โดยขับเคลื่อนตามโครงการพัฒนาศักยภาพการอ่านออกเขียนได้ ตามพระราชดำริด้านการศึกษา ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์ตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง ให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ และเพิ่มรายวิชาต้านทุจริตศึกษา มีการวางแผนแนวทางการขับเคลื่อนพัฒนาศักยภาพ นักเรียนด้านการอ่าน เขียน คิดวิเคราะห์ ตามแนวทางของปีซ่า เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามเป้าหมาย และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จากความมุ่งมั่น ทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาผู้เรียน ของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนบ้านตูม นพคสิบห้า กรปกลางอุปถัมภ์ เพื่อให้เป็นโรงเรียนนานาชาติของชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เรียนดีมีความสุข ที่นี่นครตูม